สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้อง ทาง Facebook ทาง YouTube ทั้งหลายนะฮะ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนเย็นว่า จะมาอัปเดตข้อมูลเรื่องของ จังหวัดนครศรีธรรมราช กรณีที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีคำพิพากษา จำคุกคุณเทพไทเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่3พรรคประชาธิปัตย์2 ปี แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีก10 ปี นะฮะ อีก10 ปีแต่ว่าประเด็นอยู่ตรงที่ว่ามาถึงวันนี้ คำสั่งศาลที่บอกว่าตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี มีผลให้คุณเทพไทเสนพงศ์พ้นจากตำแหน่งสสแล้วหรือยัง ซึ่งผู้รู้ทางกฎหมายมหาชนทั้งหลาย ก็ให้ความเห็นที่ยังไม่ตรงกัน อาจารย์วิษณุเครืองามก็บอกอย่างโน้นอย่างนี้ คุณถาวรเสเนียมก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คุณนิพิษอินทรสมบัติก็ไปอีกแนวหนึ่ง อาจารย์เจตก็ไปอีกแนวหนึ่ง ก็ทำให้ ยังเป็นที่เคลือบแคลงของ สังคมว่าตกลงคุณเทพไทเสนพงศ์ ยังเป็นสสอยู่หรือไม่ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้มีหนังสือส่งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง คือกกต.เลขาสภาส่งหนังสือไปยัง กกต.ว่าให้กกต.ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าฐานะของคุณเทพไทตอนนี้เป็นอย่างไร ยังเป็นสสอยู่หรือไม่ หรือว่าพ้นจากตำแหน่งสสแล้ว ซึ่งวันนี้ ล่าสุดเลยนะครับวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมติแล้วว่าจะส่งเรื่อง ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยฐานะของคุณเทพไทเสนพงศ์ ว่ายังเป็นสสอยู่หรือไม่ หรือว่าพ้นจากตำแหน่งสสแล้ว แต่วันนี้ ผมได้เช็คข้อมูลวันนี้นะฮะ คุณเทพไทเสนพงศ์ยังเข้าประชุมสภาอยู่ ยังไปนั่งอยู่ในห้องประชุมนะ ก็คือยังทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่3จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่เหมือนเดิม ผมมีโอกาสได้สนทนากันกับคุณเทพไทเล็กน้อยวันนี้ เพื่อที่จะสอบถามความคืบหน้าล่าสุดว่าเป็นอย่างไร ซึ่งคุณเทพไทบอกผมว่าวันนี้ยังเข้าประชุมสภาอยู่ และแต่ว่าขอที่จะไม่ใช้ สิทธิประโยชน์อื่นที่สมควรจะได้จากตำแหน่งผู้แทนราษฎร สิทธิประโยชน์อื่นๆที่สมควรจะได้ เช่นว่าค่าเดินทางค่าโน่นค่านี่ค่าเบี้ยประชุม อันนี้คุณเทพไทบอกว่าไม่ขอรับ ค่าเดินทางไปไหนมาไหนก็จะใช้จ่ายเงินของตัวเอง นะใช้จ่ายเงินของตัวเองเพื่อตัดปัญหาว่า จะมาเรียกคืนในทีหลัง ถ้าฐานะของคุณเทพไทเสนพงศ์พ้นจากความเป็นสสมาตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษา ก็จะได้มาต้องมานั่งเรียกเงินคืนกัน อันนี้ก็ต้องรอนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยมาอย่างไร ก็ยังไม่รู้ว่าศาลจะใช้เวลานานแค่ไหน นานแค่ไหนเรายังไม่รู้เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเรื่องที่มันคาอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีปริมาณสักเท่าไหร่ แล้วคิวที่จะถึงเรื่องของกรุงเทพไทยเนี่ยมันเป็นคิวที่เท่าไหร่ และต้องใช้เวลาในการ วินิจฉัยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่ผมได้เช็คไปที่ นครศรีธรรมราชวันนี้นะ ปรากฏว่าสนามเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่3เนี่ย ก็เริ่มจะคึกคักขึ้นมาแล้วครับ เริ่มจะคึกคักเริ่มมีการพูดถึงร้านน้ำชาร้านกาแฟ ก็นั่งพูดกันถึงเรื่องของ ฐานะของคุณเทพไทเสนพงศ์ว่ายังเป็นสสอยู่หรือไม่ หรือจะมีการเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเมื่อไหร่อย่างไร ในวงกาแฟของนครศรีธรรมราชกำลังสนุกสนานกันเรื่องนี้ครับ กำลังมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการเมืองเรื่องของ การเลือกตั้ง ว่าจะมีขึ้นหรือไม่อย่างไร ผมอัปเดตข้อมูลนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่า สนามเลือกตั้งเขต3นครศรีธรรมราชประกอบด้วยอำเภออะไรบ้าง สนามเลือกตั้งนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่3นะครับ ประกอบด้วยอำเภอชะอวดเป็นอำเภอหลักเลยครับ คะแนนเสียงจะเยอะในอำเภอชะอวด ตามด้วยอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอจุฬาภรณ์อำเภอพระพรหม นะนี่คือเขตเลือกตั้งที่3ก็เนี่ยประกอบด้วยอำเภอเหล่านี้แต่ว่าฐานหลักก็อยู่ที่อำเภอชะอวด ถ้าหากว่าใครสามารถที่จะยึดครองใจ พี่น้อง ชาวชะอวดได้ ก็มีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งได้ ผมไปเช็คข้อมูลล่าสุดเหมือนกันนะครับ ก็ได้คุยกับคุณเทพไท เสนพงศ์ว่า ถ้าหากว่าฐานะของคุณเทพไทมีปัญหา คุณเทพไทจะส่งใครลง จะเสนอใครหรือไม่ คำตอบที่ได้ชัดเจนครับว่า คนในบ้านมีอยู่3คนที่ยังลงเลือกตั้งได้ คนในบ้านยังมีอีก3คนก็คือน้องของคุณเทพไท ผมรู้จักชื่อจริงไม่ทั้งหมดนะฮะ แต่ที่รู้มีคุณพงศินเสนพงศ์แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อแมว แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไร แล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่ง น้องผู้หญิงเนี่ยคงจะไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองเขาเดินไปทาง NGO สาย NGO ซึ่งก็เดินคนละสายทางกัน แต่แน่นอนว่ามีอยู่2คนก็คือคุณพงศินแล้วก็น้องแมวอีกคนหนึ่งนะฮะที่มีโอกาสที่จะลงเลือกตั้งในนามของตระกูลเสนพงศ์แล้วอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์ผมได้ถามคุณเทพไทและคุณเทพไทบอกว่าอาจารย์ชวัฒน์คงไม่ลงเลือกตั้งเป็นสสเขตเลือกตั้งที่3สาเหตุที่ไม่ลงอาจารย์ชวัฒน์บอกว่าก็ผมรักษาการนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชอยู่ แล้วยังไม่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อไหร่ เพราะสัญญาณที่ได้มาก็คือจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก่อนเทศบาลก่อนอบต.ก่อนกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นจึงยังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งเทศบาลจะมีขึ้นเมื่อไหร่ จะเลือกตั้งต้นปีหน้าปลายปีหน้าหรือกลางปีหน้ายังไม่มีใครรู้ฉะนั้นอาจารย์ชวัฒน์บอกว่าเขาจะขออยู่รักษาการนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชไปก่อนในช่วงนี้จะไม่ลงเลือกตั้งที่เขตเลือกตั้งที่3อันนี้ชัดเจนนะฮะชัดเจนว่าอาจารย์ชวัฒน์เนี่ยจะไม่ลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่3แน่นอน แต่ว่าคุณเทพไทบอกว่าเขาก็จะเสนอคนของเขา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเสนอใคร ซึ่งที่เห็นมีก็หนึ่งก็คือพงศินเสนพงศ์แล้วก็น้องชายคนก็คือแมว ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าคุณเทพไทจะเสนอใคร หรือคุณวิทยาแก้วพระใดจะเสนอตัวลงเลือกตั้งในเขตนี้หรือไม่ อย่าลืมว่าเขตเลือกตั้งนี้เดิมที่เคยเป็นการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเรียงเบอร์ แบ่งเขตเรียงเบอร์หมายถึงว่า
ใช่ใช่
แบ่งเป็นเขตเลือกตั้งเขตละ3คน3คน3คน แล้วก็เรียงเบอร์เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4 5 6 7 8 9อันนี้เรียกว่าแบ่งเขตเรียงเบอร์ สมัยที่แบ่งเขตเรียงเบอร์เนี่ย
เฮ้ยยังจริง
คุณวิทยาก็เคย
ใช้เตา
ลงเลือกตั้งในเขตนี้นะ เขตที่ประกอบด้วยอำเภอหัวไทรอำเภอเชียรใหญ่ อำเภอปากพนัง
สิกจ้ะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอชะอวด อำเภอจุฬาภรณ์ย่านนี้พระพรหมไปถึงร่อนพิบูล นี่คือหนึ่งเขตเลือกตั้งสมัยก่อนที่มีสสอยู่3คน
เป็นเหมือนที่
ในเขตนี้ก็จะมีคุณวิทยาแก้วภราดัยคุณจำนิศักดิ์เศษ แล้วก็
ตั้งแต่ยอม
เดี๋ยวอีกคนนึงชื่ออะไรนึกไม่ออก ก็เขตนี้จะมี3คน แต่พอเขตเลือกตั้งมันเล็กลง1เขต1คน เขตมันก็ถูกซอยออกไป มาเป็นหัวไทรปากพนังเชียรใหญ่1เขตเลือกตั้ง ก็คือเขตเลือกตั้งที่2 แล้วก็
แล้ว
อีกเขตหนึ่งก็คือหัวไทร
เท่าไหร่อะตอนนี้
เฉลิมพระเกียรติ จุฬาภรณ์พระพรหม อันนี้อีก1เขตเลือกตั้ง
กระจอกจัด
แล้วก็ตัดร่อนพิบูลไปอยู่อีกเขตเลือกตั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเขตเลือกตั้งนี้ถือว่าเป็นเขตเดิมของ คุณวิทยาแก้วภราดัย คุณวิทยาจะเสนอตัวลง ในเขตเลือกตั้งที่3นี้หรือไม่อันนี้ยังไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้นะ
เขียนแต่
แต่ว่าแน่นอนที่สุดว่าเขตเลือกตั้งนี้
อีค้างอะ
คนที่ยืนดิ่งแน่ๆอยู่แล้วก็คือคุณ นายอำเภออายสิทธิ์ศรีสุวรรณ นายอำเภออายสิทธิ์คราวที่แล้ว
แต่ระเบิด
ลงเลือกตั้งในนามพรรคพลังประชารัฐ ได้มา 28,700 กว่าคะแนน
อืม
แพ้คุณเทพไทเสนพงศ์ไป
ราคา
คราวนี้
เท่าไหร่นะ
ผมได้คุยกับนายอำเภอแล้ว นายอำเภออายสิทธิ์ตอนนี้ หลังจากแพ้การเลือกตั้งก็กลับเข้ารับราชการเป็นนายอำเภออยู่ที่เขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ก็มีเจตนาแน่วแน่ มีเจตนามุ่งมั่นชัดเจนว่าคราวนี้
ได้อยู่แต่ว่า
จะลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแน่นอน จะลงเลือกตั้งอีกครั้งแน่นอนและก็จะเสนอตัวลงในนามพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิม ซึ่งก็แน่นอนว่านี่คือตัวยืนที่หนึ่ง
Oh my gosh
พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่รู้ว่าจะส่งใคร
โบหัว
ซึ่งก็มีอยู่หลายคนนะครับนอกจากคุณพงศิลป์นอกจาก
หัวฉัน
น้องแมว นอกจาก คุณวิทยาแก้วพระใดก็อาจจะมีคุณอภิชาติกริการไม่ใช่คุณอภิชาติศักดิเศษ คุณอภิชาติกริการก็เขตนี้แหละ แต่ว่าได้ยุติบทบาททางการเมืองแล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดพัทลุงแล้ว
ตัว
นี่ที่เห็นตัวแล้วมีอยู่สองนำคนนี้ แต่ว่าผมได้ข้อมูลใหม่ล่าสุดวันนี้ ได้ข้อมูลใหม่ล่าสุดวันนี้เลยนะครับว่า คุณถาวรวัฒน์คงแก้วหรือ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจะเกษียณอายุราชการในเดือนหน้า ผมเคยรู้จักในนามของนายอำเภอถาวรคงแก้ว แต่ว่าเขาก็เปลี่ยนชื่อนิดเพิ่มมานิดหน่อยเป็นถาวรวัฒน์คงแก้ว ก็เตรียมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนี้เช่นเดียวกันในนามพรรคภูมิใจไทย
เอา
ซึ่งเพิ่งจะไปเขียนใบสมัครเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยเมื่อไม่กี่วันมานี้
เอ้ย พอเล่นไปนะ
ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ครบ 90 วันมีสิทธิ์ที่จะ
เออ
ลงเลือกตั้งหรือไม่ เวลานี้อยู่ที่
สอนออนไลน์ไม่ดีหรอก
ศาลรัฐธรรมนูญว่าจะวินิจฉัยเร็วหรือช้า
มันต้องสอนต่อหน้า
ถ้าวินิจฉัยเร็ว คุณถาวรวัฒน์ก็ลงเลือกตั้งมาได้เพราะว่าเป็นสมาชิกพรรคไม่ครบ 90 วัน
จริง
อันนี้ก็ต้องดูกันต่อนะครับว่าศาลก็จะเร็วหรือช้า ถ้าศาลเร็ว คุณถาวรวัฒน์ก็ลงเขตนี้อีกคนหนึ่งในนามพรรคภูมิใจไทย อันนี้
อ้าว
สองสามพรรคที่เห็นตัวแล้วนะครับ ก็คือพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็พรรคภูมิใจไทย และข้อมูลที่ได้มาล่าสุดอีกข้อมูลหนึ่งก็คือว่านอกจาก นายอำเภออายาสิทธิ์ที่ประกาศมุ่งมั่นว่าจะลงเขตเลือกตั้งนี้แล้ว ผมได้ข่าวมาว่าคุณวิชัยบุญยเกียรติ
อืม
เสนอจะลงในนามพรรคพลังประชารัฐในเขตเลือกตั้งนี้อีกคนหนึ่ง
อ่า
แสดงว่าพรรคพลังประชารัฐที่
ใส่หุ่นแล้ว
เสนอตัวจะลงเขตนี้ก็มี2คน 1นายอำเภออายาสิทธิ์ 2คุณพิชัยบุญยเกียรติอดีตนายกอบจ.นครศรีธรรมราช
เน่เด้อ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนับจากนี้เป็นต้นไป การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นจะต้องมีการทำ primary vote Primary vote หมายถึงว่าให้สมาชิกพรรคในเขตเลือกตั้งนั้น
เห็นเห็นเห็น
โหวตมาก่อนว่าพรรค
เฮ้ย
ควรจะส่งใคร
เจอพระอาทิตย์
หมายถึงให้สมาชิกพรรคที่ อยู่ในเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ย
ใช่ไหม
มาลงมติก่อนว่าจะส่งใคร
ไม่ไม่
สมมุติว่าพรรคพลังประชารัฐมีอยู่2คนก็คือ1นายอำเภออายาสิทธิ์2คุณวิชัยบุญเกียรติ
อุ้ย
พรรคพลังประชารัฐจะต้องทำ primary vote ในเขตเลือกตั้งนี้ ให้สมาชิกพรรคเป็นคนโหวตก่อนว่าจะส่งใครลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนี้
เพื่อนโดนทำร้าย
เมื่อ สมาชิกพรรคโหวตแล้วว่าพรรคควรจะส่งคนนี้ สาขาพรรคที่อยู่ในโซนนี้ในเขตเลือกตั้งนี้จะต้องส่งชื่อให้กับพรรค เป็นมติพรรคว่าต้องส่งคนนี้ ซึ่งจริงๆต้องส่งชื่อ2คนนะแต่ว่าต้องส่งหมายเลข1และหมายเลข2
ใส่ตัว
เพื่อให้พรรคมีทางเลือก1สมาชิกอาจจะเลือกนายก แต่ว่าคะแนนของนายขอก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง
ได้ฟ้าได้อยู่แล้วมันกระตุก
พรรคจะเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะส่งใครลงเลือกตั้ง
ต้องดูปิงในเกมอีกที
ก็ต้องส่ง2ชื่อ เหมือนกันประชาธิปัตย์ก็ต้องทำ primary vote
มัน
ซึ่งอาจจะ ส่งชื่อพงศิลป์
ค่าเน็ตไม่ใช่ปิง
เสนพงศ์ แล้วก็ วิทยาแก้วพระใด2คน พรรคจะเป็นคนเลือกครับว่า จะส่งใครลงเลือกตั้ง แต่ผมได้ข้อมูลล่าสุดมาแล้วนะครับว่า สาขาพรรคประชาธิปัตย์ที่เขตเลือกตั้งที่3นี้
เย้
ได้มีการประชุมแล้ววันนี้ ได้มีการประชุมแล้ววันนี้และที่ประชุมก็มีการเสนอชื่อ คุณพงศิลป์เสนพงศ์ลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนี้ คุณพงศิลป์จะลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่3นี้แทนคุณ
ไม่สน
เทพไทยเสนพงศ์หากว่าคุณเทพไทยมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติ ขาดความเป็นผู้แทนราษฎร สิ่งที่ผมยังไม่รู้ตอนนี้ก็คือ ในนามของ
ครับ
พรรคก้าวไกลจะส่งใคร พรรคก้าวไกลจะส่งใครลงเลือกตั้งเขตเลือกตั้งนี้ผมเชื่อมั่นว่า ในการเลือกตั้งคราวนี้พรรคก้าวไกลจะต้องส่งคน
นี้พี่ขวาฟังขวา
ลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่3นี้อย่างแน่นอน
อืม
ถ้าหากว่าที่ผมพูดอยู่นี้ได้ยินไปถึงคุณศิริวัฒน์ไกรศิลป์ แล้วก็ น้องของคุณศิริวัฒน์ไกรศิลป์ ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย ช่วยแจ้งหน่อยครับว่าพรรคก้าวไกลจะส่งใครใน แนวโน้มก็ได้แนวโน้มว่าจะส่งใครในเขตเลือกตั้งที่3นี้ ผมไม่รู้จริงๆผมพยายามโทรหาคุณ
เออ ไป
สิริวัฒน์มา 2-3 ครั้งแล้ว แต่ว่าคุณสิริวัฒน์ก็ยังไม่รับสายผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลคนใด ผมก็จึงไม่มีข้อมูลอัปเดตว่า ตกลงพรรคก้าวไกลในเขตเลือกตั้งที่3ของนครศรีธรรมราชเนี่ย จะส่งใครลงเลือกตั้งแต่ผมมั่นใจว่า พรรคก้าวไกลจะต้องส่งคนลงแน่นอน และจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า พรรค ร่วมรัฐบาลจะมีการตกลงกัน ว่าจะส่งเพียงพรรคเดียวพรรคใดพรรคหนึ่ง ถ้าส่งเพียงพรรคเดียว โอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะได้ส่งคนลงเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างแน่นอน
เฮ้ย
เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เดิม
โอ้
อันนี้หมายถึงว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ห้อง เอือ
มีการตกลงปลงใจกันว่าเราจะไม่แข่งกันนะ เราจะไม่ชนกันนะเราจะไม่สู้กันนะ ก็ลงเพียงพรรคเดียว
เฮ้ย
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้
เกมมาเกิล
พรรคพลังประชารัฐก็จะส่งภูมิใจไทยก็จะส่ง แล้วก็ ประชาธิปัตย์ก็จะส่งอันนี้ก็ไปสู้กันในสนามเลือกตั้ง
อืม
การสู้อย่างนี้ถ้าทุกพรรคลง
ครับ
เหนื่อยครับ ถ้าประชาธิปัตย์ก็ลง
ตัวจริง
ภูมิใจไทยก็ลง พลังประชารัฐก็ลง พรรคก้าวไกลก็ลง อันนี้จะทำให้ทุกพรรคเหนื่อยเลยครับ
จะเข้าไป
เหนื่อยสำหรับการเลือกตั้งในเขตนี้ ซึ่งผมก็คงจะไม่พูดชี้นำว่าใครเหนื่อย คุณไม่ต้องบอกว่าใครเหนื่อยนะ พี่น้องที่อยู่ในเขตเลือกตั้งย่านนี้
ก็น่าจะได้
ชะอวด จุฬาภรณ์พระพรหมเฉลิมพระเกียรติก็คงจะพอรู้นะครับว่าใครจะเหนื่อยสำหรับเขตเลือกตั้งนี้ถ้ามีการลงกันทุกพรรค แต่ถ้าสามารถที่จะตกลงกันได้ว่าโอเค
ครับนี่ครับอ๋อน่าจะดับน่าจะดับ
ให้เจ้าของพื้นที่เดิมส่งลงสมัครรับเลือกตั้ง
ถามจริง
อันนี้ก็จะเป็นการสู้กันระหว่าง พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิม
โอ้นิดเดียว
กับคนของ
รอมากๆเอาเพื่อนยิงเออ
พรรคก้าวไกลแน่นอน นะก็จะสู้กันสองพรรค หรืออาจจะมีพรรคอื่นเข้ามาอีกก็ไม่แน่เช่นว่าพรรคเพื่อไทย
เอาโห
เขาจะส่งคนลงเลือกตั้งไหม
ใจ
อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งสำหรับพรรคเพื่อไทยเราก็ยังไม่รู้ตัว
มันเจ็บมากเพื่อน
ยังไม่เห็นตัวว่าใครจะลงในนามพรรคเพื่อไทยหรือไม่ที่นครศรีธรรมราช นะฮะ
อืมโอ้โห
ก็ มีข้อมูลอัปเดตเมื่อไหร่
ยิงเลยที่แต่ว่าแค่
ผมก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่า สำหรับฐานะของคุณเทพไท เสนพงศ์เป็นอย่างไร
อ้าว เดือนละกี่บาทอ่ะ
พ้นจากสสแล้วหรือไม่ ถ้าพ้นแล้ว แต่ละพรรคมีมติอย่างไร ผมก็จะมาอัปเดตและมาแจ้งให้ทราบกันต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับ
แต่รู้คุณ
วันนี้ก็ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ
อ๋อ